โอ้ย โอ้ย โอ้ ใครส่งข้อความอะไรมาแต่เช้าเนี่ย นี่มันข้อความจากใครเนี่ย ต้องรีบส่งต่อแล้วตั้ง 12 คน ฮะ จะตายใน 7 วันเนี่ยนะ โอ้ my god โอ้ ต้องส่งให้เจนกับน้ำใสดูละ
นี่แกทำตามที่ข้อความนั้นบอกเหรอ
ก็เออดิ เราส่งครบหมดแล้ว
เฮ้ยมีนนั่นมันจดหมายลูกโซ่ มันไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆหรอก
จดหมายลูกโซ่คืออะไรอะ
คือจดหมายที่ระบุจำนวนคนส่งเอาไว้ไง ถ้ามีคนหลงเชื่อแบบแกจดหมายมันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะ
จดหมายลูกโซ่มักขึ้นต้นด้วยคำเชิญชวนหรือเหตุผลที่ควรจะส่งต่อ และจะลงท้ายด้วยคำข่มขู่หรือคำอวยพร แถมการส่งต่อจดหมายลูกโซ่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ 11 และปรับไม่เกิน 100,000 บาทอีกด้วย
ใช่ถ้าทำแบบนี้อีกแกต้องศึกษาให้ดีๆนะ ไม่งั้นจะส่งผลเสียทั้งตัวแกและคนรอบตัวของแก
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ เราไม่เชื่อหรอก เฮ้ย มีข้อความแบบนี้ส่งมาอีกแล้ว งั้นเราลองไม่ส่งต่อตามที่น้ำใสกับเจนบอกดีกว่าไหมนะ นี่มันก็ครบเวลาที่ในข้อความนั้นกำหนดแล้ว ทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ งั้น ที่น้ำใสกับเจนพูด มันก็เป็นเรื่องจริงนะสิ พวกแก เราเชื่อที่พวกแกบอกแล้ว
ดีแล้วจะไม่หลงกลข้อความพวกนั้นอีก
คราวหลังก็ดูดีๆแล้วกัน จะได้ไม่เป็นเหมือนครั้งก่อนอีก
เราไปโพสต์ลงโซเชียลให้คนอื่นรู้กันไหม
เอาสิ
เรียบร้อย คราวนี้ไม่มีคนเชื่อแล้ว